ออเดอร์หนึ่งหนึ่งสองเจ้า
ต้นยังปุ่นเลย
ฮ่อก็แค่จะไปหู้เราเป็นถุงใด
ก็มีเลขเขียนไว้อยู่โหลแหกตาพอแหละพอดีๆกะ
ก็แค่จะมาค้นมดค้นเสียงมันมีนักมีหลายเนี่ยก็บอกมากับมันเป็นถุงใดอะ
เนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นออเดอร์หนึ่งหนึ่งสองหมดเลยทั้งหมดเนี่ยแม่นหมดเลย
สั่งแตะสั่งว่า นักไปก้า จำพิษเนี่ยพิษก็นี่เนี่ยซ้ำก้ามันยังมามีนักมีหลายแต่ว่านี่
จะไปผิดได้ใดใครบ้าจะไปทำซ้ำ ร้านอ้ายอ่ะมันใช่ร้านใหม่เนอะเปิดมาเมินละมืออาชีพ นั่นเนี่ยเป็นลูกค้าคนเดียวที่สั่งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแม่น
อยู่ก้ามันยังใดนี่อีสั่งแตะ สั่งว่าเพราะกะเรื่องคนตะหมู่บ้านกะ เป็นตุกเป็นยากกว่ามั้งละ
ฮะอย่างใดนี่ ได้ออเดอร์ก็ไปเลยเอาของไปเลยยืนบนเนี่ย นี่มันยืนขวางหน้าร้านอีกลูกค้าเพื่อนจะมาสั่งอาหารสั่งไม่ได้เนี่ยยิงเติกเนี่ยไปไปไปเอาไปเลยไป
โอ้ย ปากบดี นี่หันไปแล้วเดี๋ยวก็ไล่เอาไล่เอาเนาะ
ฮะก็อู้แต่เหรอ จะมายืนบนโยนแยะโยนแยะโยนแยะเนี่ย ไปได้ออเดอร์เอาไปเลย จะไปยืนขวางหน้าร้าน มันเติก
โอ้กำหนึ่งโทรไปด่ามันกำก่อนลูกกานี่สั่งแต่สั่งว่ามันตุกมันยาก ฮัลโหลเจ้า ออเดอร์หนึ่งสองมันก็เจ้า
ใช่ค่ะ เอ่อ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
มีกับเจ้า มีนักนักขนาดนักจนบะหูเนี่ยอย่างใดนี่สั่งแตะสั่งว่าเจ้าเลี้ยงตุ้มหมู่บ้านกะก็ได้มันตุกมันยากมันเอาไปบ่ได้
เออ เป็นตุ๊กเป็นยาก เออ ลำบากยังไงอะคะ
ก็เนี่ยกะของมันนักย่างได้กับบ่ได้นี่ ย่างได้แล้วก็นี่กำนี่ สั่งแต่สั่งว่ากำนี่ก็สั่งสองรอบนะเจ้ารอบเดียวมันบ่ได้ มันตุกเจ้าเป็นไรเดอร์นี่มันตุก
อ้าว สรุปนี่น้องผิดกะ
อูพิษหัวมันเลยอีนี่ พิษเจ้าพิษขนาดเลย ถ้านักจะอีกอ่ะกำนี่ก็สั่งสองรอบนะจะไปไม่สั่งรอบเดียว อืม มันแบกไปบ่ได้ขี่รถเคียงเจ้าบ่ได้ขี่รถใหญ่เนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เจ้าเจ้า
นี่น้อง จะมายืมโจมอย่างน้องเพเนี่ย จะโวยวายใจอย่างไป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 ที่ไหนก็ไปไปตั้งเพมาในร้าน เนี่ยหาก่อนลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะหนีหมดแล้วเนี่ยมายืมบนอย่างนี้
ข้อกับบักอ้อนนี่มันอย่ามาอู้แบบกี้นี่ เอออันเอองั้นแค่นี้นะคะขอสุมาได้เออขอโทษค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรีบออกมาเลยนะคะจะถึงจะออกจากร้านแล้วค่ะ เออไปก็ไปมันจะใครอยากอยู่ร้านนี้อุ้ยปากกับบะม่วน
โอ้ไอ้ที่อู้นี่ปากอะ
ปากนะกะหันไปโก้นกะ
ไรเดอร์นี่อย่างใดนี่
ขนยังได้อีก ขอรถกูมากดนี่ก็เด้อ
ไปแล้วไปแล้วกระจายไปแล้ว
เออกำหนึ่งมันหลายแน่อุ้ย อีนี่ก็สั่งแต่สั่งว่าเลี้ยงผีก็อี
โอ้ดีลาแฮม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเพ้อมันจะเพ้อใจเย็นๆ ไปแล้วเจ้าไปแล้วเจ้า
เออไปใจไปเลย ใส่ดีก้า
ข้อมาอยู่ลึกแตะลึกไหว
ทางนี้ค่ะ
เฮ้ออีเนาะเออ ขอโทษค่ะคุณน้องเหรอคะที่เป็นคนสั่งอาหารเยอะขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ หนูเองค่ะ เออ หนูทำให้พี่ลำบากใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษนะคะเขาขอโทษคุณน้องไม่ได้ทำให้หายเหนื่อยเลยนะคะ ดูตัวก็เล็กนิดเดียวเนาะสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยฮะ
อ๋อ ไม่ได้กินคนเดียวค่ะ บ้า เดี๋ยวก็อ้วนหรอกค่ะ พอดีว่าคนที่บ้านเยอะอะค่ะ ก็เลยสั่งเยอะนิดนึง
ว้ายตายแล้วคนเยอะ คราวหลังจำไว้นะคะถ้าคนเยอะก็สั่งสองรอบค่ะจะได้ไม่ลำบากไรเดอร์เนาะ
อ๋อ ค่ะ คำก็ลำบากสองคำก็ลำบาก แล้วให้หนูทำยังไงอะคะ หนูก็ขอโทษพี่ไปแล้วอะค่ะ คนที่บ้านเยอะจริงๆค่ะ ก็เลยสั่งเยอะอะค่ะ
ก็ก็เยอะก็รู้แต่คราวหลังก็สองรอบนะคะไรเดอร์จะได้ไม่ต้องลำบากค่ะมันเหนื่อยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะไม่ได้รถยนต์เนาะรถจะล้มค่ะนี่นี่
<laughs> พี่คะ พวกหนูไม่สะดวกกินที่ร้านนั่นแหละค่ะ เออจะว่าไปพี่เป็นไรเดอร์อะส่งของให้พวกหนูก็ถูกแล้วนี่คะหน้าที่พี่อะ
ว้าวเป็นไรเดอร์ไม่ได้เป็นขี้ข้าค่ะ
โอ้ย พี่คะ ไม่ควรพูดแบบนี้นะคะ หนูไม่ได้มองว่าพี่อะเป็นขี้ข้าเลยนะคะ จริงๆพี่เหมือนเทพบุตรเลยด้วยซ้ำค่ะที่ช่วยพวกหนูอะค่ะ
เทพบุตรค่ะเทพบุตรมากสวยขนาดนี้นางฟ้านะคะ
กับข้าวอะเอามาเถอะค่ะ
ค่ะเอาไปค่ะ
หนักหนักเนาะ
โอ้เพิ่งรู้เหรอคะ ขี่รถมาแทบล้มค่ะ เออนั่นตก
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆกิน เออพี่คะ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ
อุ้ย หนึ่งร้อยบาทแบงค์แดงว่ะว้ายคุณน้องทำดีนะคะให้ทิปแล้วคะเนี่ย ดีว่าคุณน้องทำดีนะคะคราวหลังสั่งได้อีกค่ะสั่งเยอะๆก็ได้ค่ะไม่ต้องสองรอบก็ได้รอบเดียวก็ได้คุณพี่ยินดีให้บริการค่ะ ทำดีว่าคราวหลังอีกนะคะ แบงค์เทาก็ได้ค่ะคราวเนี้ย
ค่ะ แบงค์แดงเปลี่ยนคนได้ไหมคนละคนเลย คนตะกี้หายไปไหนแล้วอะคะ
โอ๊ยไม่มีแล้วค่ะเมื่อกี้คนละคนหรือเปล่าคะคุณน้องจำผิดค่ะอันนี้พี่เป็นคนสวยอยู่ตรงนี้แหละค่ะแล้วคราวหลังสั่งได้นะคะไม่ต้องสองรอบก็ได้ค่ะพี่มีรถเยอะสามล้อพี่ก็มีแล้วคราวหลังพี่มาส่งให้ได้นะคะ
ค่ะ รอบหน้าเนาะเดี๋ยวให้แบงค์น้ำตาล
ไว้คราวหลังมาใช้บริการอีกเนอะขอบคุณนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ น่าจะให้ตั้งแต่แรก หมูกูประชาหมดละ นี่กูแม่